นะครับ สวัสดีครับผมนะครับ เอาละครับ มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เขมรนะครับ เรียกว่าไปอ้างกับนานาชาตินะครับ ขอเงินหน้าด้านมาก ขอเงินนะครับ เพื่อจะมาจัดการนะครับ อ้างว่าในการต่อสู้กับไทยล่าสุดนะครับ มีสารตกค้างนะครับ จากอาวุธไทยถึง 70 กว่าชนิด ขอเงินมายังไงฮะ ขอเงินมาล้างประเทศเลย ขอเงินมาล้างจะมาล้างอะไรเหรอครับ ที่จะล้างสารตกค้าง ปัญหาคือการไปใส่ร้ายแบบนี้นะครับ ตอนนี้ประเทศเขมรมีอยู่ในฐานะอะไร มีอยู่ในฐานะอะไรที่นานาชาติจะเชื่อครับ อ้างว่าอาวุธไทยมีสารตกค้าง ตกค้างอะไร ไม่รู้นะครับ แต่ประเทศที่เขาเจริญแล้วนะมีความเจริญทางเทคโนโลยีทางทหารเนี่ยเขาจะเชื่อประเทศที่ด้อยพัฒนาอย่างเขมร เพื่อจะมีจุดประสงค์เพื่อขอเงินขอทาน ขอทานแล้วเงินไปอยู่ไหนครับ เงินมันไปอยู่กับฮุนเซน เพราะฮุนเซนควบคุมทั้งหมดประเทศ แสดงว่าไม่มีเงินละจึงขอทาน มันไม่มีอาวุธไหนนะครับ ที่จะมีสารตกค้างแบบนั้น ถ้างั้นทั่วโลกอาวุธก็เหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่มันยิง BM 21 มาตกในไทยแหละครับ และเป็นอาวุธเก่าๆ ตกแล้วไม่ระเบิดอีก 80 กว่าลูกทำไมไทยไม่อ้างว่าสารตกค้างนะครับ แล้วก็การจัดฉากเอาลูกปืนเก่าๆมาวางไว้ แค่นี้ทหารทั่วโลกเขาก็รู้แล้วว่ามึงโกหก หรือว่าประเทศเขมรเขาคิดว่าประเทศเขาเจริญที่สุด หรือว่าประเทศเขมรเขาไม่รู้เรื่องข้างนอกเลย จึงคิดว่าเขาฉลาดที่สุดเป็นไปได้ไหม อย่างที่มีคนเขมรบางคนก็บอกว่า ประเทศไทยเป็นคอมมิวนิสต์ประเทศเขาเป็นประเทศที่ดี ดังนั้นคนเขมรตอนนี้น่าสงสารมากครับ ความเชื่อความรู้ของเขาเนี่ย มันเหมือนคนอยู่หลังเขา ไม่ใช่สิ เหมือนคนอยู่ในกะลาแล้วก็กะลาฝังลงใต้ดิน 10 เมตร แล้วก็ถูกเทปูนทับ น่าอับอายมากครับ การแสดงความเห็นของเขาเนี่ย มันมาจากความไม่รู้ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าต่างชาติเขารู้ น่าสงสารมากครับ สิ่งที่เขมรเขาพูดแต่ละอย่างเนี่ย มันคือความโง่ แต่ต่างชาติเขาก็ไม่อยากพูดว่าคุณโง่ไง เพราะว่ามันจะหาว่าเราดูถูกมัน ทั้งที่มันโง่จริงๆ สิ่งที่นานาชาติรู้มันไม่รู้ มันคิดว่ามันฉลาดที่สุด มันคิดว่ามันฉลาดที่สุด มันไปพูดแบบนั้นแบบนี้ มันไม่คิดว่าประเทศเขาเจริญเขาจะรู้ นี่คือปัญหาของคนเขมรคือ คิดว่าเขาฉลาดที่สุด เหมือนเขมรเป็นศูนย์กลางจักรวาล โอ้โห แสบที่สุดครับ โอเคครับ